สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาแนะนำการ พันเทปพันละลายนะครับ กับ รอยบาก นะฮะรอยบากรอยต่อสายไฟเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ เป็นเทปพันละลายนะครับ ขนาดไซส์ 19 มิลนะครับ ยี่ห้อ EPI นะครับ ครับ อันนี้ เราพันแล้วเราก็จะได้เนี่ยครับเนื้อยางลักษณะที่ห่อหุ้ม ฉนวน สายไฟอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูรอยเชื่อมเดิมนะครับ เนี่ยมันเป็นรอยบากอย่างเงี้ยครับ เราถ้าเราจะพันเทปไปเลยมันสายไฟไอ้ตรงจุดนี้มันก็จะ เหมือนกับมันอ่อนนะครับเป็นจุดอ่อนมันอาจจะหักได้นะครับ เราก็จะมี ฉนวนนะฮะ ที่เราไปตัดมานะฮะแล้วเราก็ ใช้มีดคัตเตอร์หรือกรรไกรบากผ่าไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็เอามาครอบ ครับ เราก็ตัด ให้มันได้ขนาดใกล้เคียงกับรอยที่ เนี่ยฮะเนี่ย ที่เราจะพันนะครับ เราก็ตัดเทปนะฮะปริมาณที่เราจะต้องการใช้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ นะครับ เราก็เนี่ยฮะเรามาถึงวัสดุเรา เทปนี้นะมัน นะฮะมันจะเป็นยางครับยางยืดได้ เราก็วางนะฮะเราก็วาง นะฮะ ตำแหน่งที่เราจะพันเราก็ดึงนะฮะดึงเนื่องจากมันเป็นยางมันจะให้ตัวมันยืดได้ นะฮะเราก็พันเหมือนกับพันเทปพัน สายไฟปกติธรรมดาทั่วๆไป ครับ ก็ใช้มือ กดนะฮะอย่างเงี้ย ก็จะออกได้มาอย่างนี้ฮะ เราอยากให้มันแข็งแรงเราก็พันเพิ่มนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ พอมันโดนความร้อนโดนอากาศมันก็จะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ครับก็ นะครับตัว นะครับเทปยางพันละลายเนี่ยนะครับก็ เนี่ยม้วนนึงก็ความหนาขนาดนี้ครับ ราคาก็สั่งซื้อทางออนไลน์ Shopee ก็ราคา 80 ประมาณจำได้ 85 หรือ 88 บาทนะครับ คุ้มค่าเลยครับกันน้ำนะฮะ กันน้ำ นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ